สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ nobody ประกายแสงนตีนะครับผมเราอยู่ในศึกดวลปีศาจ One Punch Man The Strongest สักทีหนึ่งฮะเราได้อยู่ศึกปีศาจแล้ว หลังจากที่เราอยู่ฮีโร่กันมาอย่างยาวนาน และนี่จะเป็นครั้งแรกครับ ครั้งแรกของอะไรเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
อ่ะครั้งแรกของอะไรก่อนอื่นเลย
君、強いんだろ？
กดไลค์กันก่อนเลยครับ
わかるよ。俺も強いからね。
กดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมโอ้โหกด Subscribe นี่ผมเห็นหลังบ้านนะ50-50 คนที่ดูคลิปแล้ว 50% กด sub แล้วอีก 50% ยังไม่กด sub กด sub กันเยอะๆครับกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยกดไลค์มันจะกระตุ้นนะครับทำให้ทุกคนเห็นความกดอันนี้ครับโอ้โหเกวินครั้งแรกครับที่ความเร็ว 1716 ด้วยการ์ด buff ของเขาอันนี้โอ้โหบอกเลยว่าโหจะจัดจริงๆฮะ นี่ฮะความเร็วบวก50ฮะความเร็วระดับ God tier แล้วของแท้แน่นอนของจริงเร็วสุดในโลกเร็วสุดในโลกของจริงนะ เขาบอกเร็วสุดในโลก ไม่เขาที่ไหนคอมเมนต์บอกกันมาครับแล้วก็ครั้งแรกของเฟย่าเปลวไฟด้วยครับในศึกดวลปีศาจนะครับผมไม่ธรรมดาครับครั้งแรกของเฟย่าเปลวไฟ5ดาวด้วยครับและไม่ใช่ครั้งแรกครับครั้งแรกของไอ้นี่ด้วย อาวุธเฉพาะด้วยครับครั้งแรกของหลายอย่างเลยนะครับผมครั้งแรกของเฟย่าเปลวไฟครั้งแรกของเฟย่าเปลวไฟ5ดาวและครั้งแรกของอาวุธเฉพาะเฟย่าเปลวไฟและครั้งแรกของเกวินความเร็วระดับ God tier นี่1716ครับตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วเฟย่าเปลวไฟ5ดาวทำอะไรได้ตกลงจะเป็นคลิปรีวิวเฟย่าเปลวไฟไหมไม่อะ คิดว่าไม่อะ <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของหลายๆอย่างเมื่อเริ่มต้นแต่ละรอบจะมีโอกาส 100% ที่จะลดอัตรารักษาของศัตรูทั้งหมดลดลง 70% เมื่อโจมตีจะได้รับ 70% หลบ damage เพิ่มค่า HP ถาวรให้กับตัวเองโอ้โหศึกดวลปีศาจครั้งแรกครับแล้วก็คลิปต่อไปนะคลิปต่อไปจะเป็นเขตศึกดวลร้ายที่สุดประจำสัปดาห์ที่บอกได้เลยว่า เอาอะตอมิกไปเล่นครับตรงนี้ไม่ต้องใช้กระบองนะครับเพราะว่าเราเร็วที่สุดในโลกแล้วไง รัด turn ไปเลยอะตอมิกเปิดก่อนแล้วก็เอาซุยริวไปตบเขาอะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดเลยมาศึกดวลปีศาจไปดูจีน่าวูดเลยแล้วกันรอบชิงเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะเดือดจะมัน จะจัดขนาดไหนเชิญรับชมครับ มา โหจะจัดจริงๆเร็วสุดเลยครับยืนหนึ่งไปเลย <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราเปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่เปิดอยู่แล้วก็ตรงนี้ครับแล้วก็มาครับโอ้โหแล้วเป็นเมลสกาและเมลสกาของทั้งคู่ด้วยครับแล้วมี G4 ครับปล่อยเผาไหม้มาจังหวะนี้ครับแล้วมาลูกเตะทอร์นาโดที่เร็วที่สุดในเซิร์ฟครับลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงครับปาดไปจังหวะนี้13ล้าน damage รู้สึก134ล้าน damage นะเอาจริงโอ้นี่กาซันนายครับตรงนี้ไล่ ulti ไปตายไปเลยฮะ ตายไปเลยครับคุณพระคุณเจ้า ตรงนี้ครับเราเฮลไฟเฟรมครับเฟย่าเปลวไฟครับ ตรงนี้ก็ปาดมาครับ โอ้โหนี่ฮะ แล้วโฮเซโฮโคโฮครับโอ้โหแล้วบอกได้เลยครับฟินิกแมนไม่มีอีกแล้วครับในการชุบชีวิตครับไม่มีตัวชุบชีวิตครับมีเมลสกาดนั่นเองครับเมลสกาด UR นี่ ปิดกั้นการชุบชีวิตครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ยื้ออีกต่อไปหรือเปล่าแต่มันยื้อที่เมลสกาดนี่แหละมันยื้อที่เมลสกาดนี่แหละตรงนี้ครับโอ้แล้ววิชา มาครับปาดไปตรงนี้ครับเปลวไฟเพลิงนรกโอ้โหแล้ว G4 ลงไปนอนกับพื้นเขี้ยวคม ระเบิดเพลิงนรกในตรงนี้เปี้ยงไป ไปครับตรงนี้เหลือ4ตัวในสนามเท่านั้นระเบิดเพี้ยไปแล้วติดโล่กันหมดเลย โอ้โหไปครับตรงนี้ครับปาดปาดปาดไป ไปครับ โลหายเลยทีเดียวเชียวครับโอ้แล้วมาอีกแล้วครับคมเขี้ยวเพลิงระเบิดฟาดฟันไปจังหวะนี้แล้วเปี้ยงมันหายครับรออะไร นี่กาสนายครับไล่โจมตีจู่โจมบ้าข้างอัดกระเทินปักขึ้นตรงนี้พื้นแตกกระเบื้องแตกไปอีกทีหนึ่งแล้วก็มาคมเขี้ยวระเบิดเพลิงครับฟาดไปเรื่อยฟาดไปเรื่อยจนกว่าตัวจะแตกฟาดไปเรื่อยตรงนี้โบลอสไปหวันอย่างโบลอสไปหวันไปที่เรียบร้อยแล้วติดโล่ไป2ตัวก็ด้านหลังครับเอาละครับตรงนี้ครับลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงแล้วปาดมา พอมันเป็นศึกดวลปีศาจแล้วจะเห็นได้ว่าตัว damage นี่ คือตัว damage กลายเป็น เฟย่าเปลวไฟแทนนะ เฟย่าเปลวไฟเป็นตัวทำ damage ครับส่วนตัวเร็วที่สุดก็เป็นเกวินทำ stun ด้วยนะฮะตรงนี้ก็ไปหวานครับโอ้โหแล้วเหลือแค่เมลสกัดกับเฟย่าเปลวไฟเท่านั้นครับสำหรับฝั่งของจีดาวุฒแล้วทุบดินแต่สไลด์มาหน้าจุดๆนี้ปาดมาเปียงมาไม่เข้าเท่าไหร่ก็ตรงนี้เกวินยังยืนได้อยู่ครับเอาแล้วก็โคเซโคโคโฮปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลจากทางฝั่งของโนบาดีเอ็กแล้วยานไปจังหวะนี้เปียงไปแล้วเรียบร้อยครับแล้วเหลือเมลสกัดยืนแอ้งแมงอยู่ตัวเดียวในสนามครับโอ้โหมาครับตรงนี้ลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงแล้วปาดไป ติด stun เป็นที่แน่แท้หรือเปล่าก็ไม่ติดเอาติด stun นะติด stun ก็โดนคมเขี้ยวระเบิดเพลิงครับปาดไปครับคมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับ อาวุธ3ดาว5ดาว4ดาวม่วงครับตรงนี้สำหรับเฟย่าเปลวไฟครับพี่บัสโนบอดี้ของเราฮะโอ้โหนี่ฮะต้องชื่นชมทีมงานนี้ฮะทีมงานจัดให้ฮะความเร็วระดับนี้ฮะโอ้โหเปิดก่อนทุกตัวได้เปรียบทุกประการครับโอ้โหบอกเลย เมลพลิกเกมมากเหลือ2ตัวสู้กันนี่ฮาเลยนะ <laughs> นั่นน่ะสิเพราะว่าเมลสกัดมันเป็นตัวยื้อที่ยื้อเรื่อยๆว่าดีดีมากๆน่าจะดีที่สุดในเกมนะตอนนี้เลยนะครับเพราะว่ามันยืนได้5 turn อ่ะ มันยืนได้แบบมันเป็นอมตะ โอ้โหนี่เลยฮะโดน stun แบบนี้ไม่น่ารอดนะโอ้โหมาครับฟื้นไม่มีฟื้นเอาฟื้นเลือดขึ้นมาครับฟื้นเลือดขึ้นมาโดนลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงจัดไปอีกครับจัดไปครับตรงนี้จัดไปครับเปียงครับ บอกเลยว่าไม่ได้เล่นนะโอ้เปิดก่อนนี่อย่างโกงนะฮะสำหรับปีศาจนะ สำหรับปีศาจนะโอ้โหแล้วมีเมลสกัดคอย แบบต้านอะไรนะต้านชุบชีวิตนะคือทีมยื้อนี่คือจบเลยนะเหลือแค่เมลสกัดตัวเดียวในการยื้อไว้นะยื้อยุดสุดใจละตรงนี้สุดใจละ สุดใจตรงนี้ปาดมาเปี้ยงมาโอ้โห ไหวหรือเปล่าครับ ไหวหรือไม่ทุบดิงแตกสลายยอ กลึบมา รับแรงให้ได้ไหวอยู่ครับโอ้แล้วโอ้ไปหวานนะตรงนี้มีเผาไหม้แบบพิเศษหรือเปล่าหรือระเบิดนะ แรงระเบิดนะ แรงระเบิดนะตรงนี้โอ้โหเกรวินถึงก็ไปหวานเลยทีเดียวเชียวฮะโอ้โหเอาเรื่องจะจริงๆนะตรงนี้ตัวไหนแก้เมลได้บ้างครับนอกจาก เกรวิน stun ฮะ น่าจะแก้ยังแก้ไม่ได้ฮะตรงนี้ยังแก้ไม่ได้ครับ อาจจะต้องรอจีนอสมาหรือเปล่าหรือรอแฟลชประกายแสงมาครับจัดเต็มแน่นอนครับ จัดเต็มแน่นอนทาง ID พี่ปันและ ID ผมเองฮะ ID ผมนี่น่าจะไม่พลาดเพราะว่าเป็นลูกรักนะครับ แล้วล่าสุดนี่เห็นคลิปไหม แฟลชประกายแสงนี่ หนึ่งตัวอยู่กับคอม้าเลเวล1ชนะทีม UR ทั้งทีม อย่างโหด ซุยริวกับกระบองแก้ได้ครับยุง UR ยุงใช่ไหมต้องเป็นยุง UR ครับที่แก้ได้ครับ แต่ตอนนี้ก็ทนรับไปก่อนครับทนรับ damage ไปก่อนครับตรงนี้ครับจะยื้อไปถึงขนาดไหนครับจะยื้อไปถึงขนาดไหนครับโปเซโฮโคโฮระเบิดขลุ่มทุบลุงดวงดาวล้างจักรวาล ครั้งแรกของหลายอย่างครับตรงนี้ครับโอ้โหในที่สุดครับก็ได้ใช้สักทีหนึ่งครับ ศึกดวลปีศาจครับที่เจอจีน่าวูดด้วยครับ โอ้โหตรงนี้ครับมาครับชำนาญบทขยี้ถ้าเกิดเก็บ stack ครบก็จะระเบิดนะครับตรงนี้ combo กับอะตอมิกได้ดีครับแต่นี่เป็นคือศึกดวลปีศาจครับฟังอีกทีหนึ่งครับนี่คือศึกดวลปีศาจครับโอ้โหถามว่าพี่ทำไมไม่ใช้อะตอม ทำไมไม่ใช้นู่นนี่นี่มันศึกดวลปีศาจครับคุณผู้ชมโอ้โหบางคนครับไม่ดูอะไรเลย <laughs> รอเล่นนะรอเล่น ภายในหนึ่ง turn นะ อะไรนะยุงทำไมนะหรือไม่ต้องให้ติดคีให้ damage ถึงตาย3ครั้งอ๋อ โอ้ให้ถึงตาย3ครั้งก็ยากอยู่ฮะ ปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวและจักรวาลจะจบเกมนี้เลยหรือเปล่าฮะ จบเกมนี้เลยหรือไม่ไม่มี damage ฮะติดอมตะอยู่ครับ turn ที่5ผ่านไปครับนี่คือ turn สุดท้ายของเจ้าฮะ เมลสกาดฮะทุบดินแตกสลาย เอื้อ ยังไม่จบว่ะ มันยังไม่จบว่ะพี่น้อง ยื้อไปจน8นาทีแล้วเมลสกัดตัวเดียว ปาดไป คมเขี้ยวเพิงระเบิด รีเลือดขึ้นมาปาดไปจังหวะนี้ ยังติดโล่อยู่ยังมีโล่อยู่นั่นเองครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีลูกปันนะฮะ3ครั้งนี้ก็เกินนี่มัน1 รุม 3แล้ว โกมายืนได้มากกว่านี้นะ5เลยเหรอโอ้โหโกมานะ โกมาเอาเรื่อง มาโอ้โหเมลสกาดมันโหดจะจริงๆอ่ะโหดจะจริงๆอ่ะตรงนี้มาดมารับแรงให้ไหว แล้วก็ไปโฮเซโฮโคโฮระเบิดคำยามระเบิดปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวราชกวาแล้วจบเกมนี้เลยไหม จบเกมนี้หรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับเป็นพี่บัตเป็นแชมป์ของศึกดวลปีศาจครั้งนี้ขอแสดงความยินดีกับพี่บัตด้วยครับแล้วก็คลิปต่อไปครับรอดูได้เลยครับความเร็วสูงสุด จะไปปะทะ และนี่คือ พี่บัต nobodyx แล้วก็ทีมงานครับ กดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปในสัปดาห์นี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ